สวัสดีค่ะ ต้าเจียหาว พบกับหมอแนนอีกครั้งนะคะ วันนี้หมอแนนจะมาสอนทุกคนกดจุดแก้ปวดกันค่ะ โดยที่จุดจุดนี้นะคะ สามารถแก้อาการปวดได้มากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาการปวดหัว ปวดไมเกรนค่ะ ปวดท้อง หรือว่าอาการปวดฟันนะคะ โดยเฉพาะปวดฟันล่างค่ะ แล้วก็ในผู้หญิงที่มีอาการปวดประจำเดือนนะคะ จุดนี้ก็ช่วยได้ดีเลยค่ะ โดยวิธีการหาจุดนี้นะคะ ก็หาง่ายมากๆเลยนะคะ โดยจุดจุดนี้อยู่ที่บริเวณง่ามมือทั้งสองข้างของเรานะคะ แต่ว่านะคะในผู้หญิงท้องนะคะ ห้ามกดจุดนี้นะคะ วิธีหาจุดนะคะ ให้เราทำมือแบบนี้นะคะ แล้วเราก็เอานิ้วโป้งของอีกฝั่งหนึ่งนะคะ บริเวณข้อนิ้วโป้งตรงนี้นะคะ ทาบลงไปบริเวณตรงนี้ค่ะ และจุดเขาก็จะอยู่ที่บริเวณปลายนิ้วโป้งของเราพอดีนะคะ วิธีการกดง่ายๆก็สามารถคลึง สองถึงสาม นาทีนะคะ หรือว่าใครที่ถนัดกดปล่อยกดปล่อยก็ได้นะคะ หรือว่าสามารถกดค้างไว้ได้ค่ะ สองถึงสาม นาทีเช่นกันค่ะ โดยสามารถกดสลับกันทั้งสองข้างนะคะ หลายคนอาจจะสงสัยนะคะ ว่าทำไมจุดจุดเดียวเนี่ยเขาถึงสามารถแก้ปวดได้เยอะแยะมากมายขนาดนี้นะคะ นั่นเป็นเพราะว่าจุดจุดนี้เขามีคุณสมบัติในการปรับลมปราณในร่างกายของเราให้ไหลเวียนดีและแก้ปวดได้ค่ะ ซึ่งแพทย์แผนจีนบอกไว้ว่านะคะ ปุทงเจ๋อทง ทงเจ๋อปุทงค่ะ ซึ่งหมายความว่าหากเกิดการติดขัดของลมปราณในร่างกายของเรานะคะ ก็จะทำให้เกิดอาการเจ็บปวดได้ค่ะ และเมื่อลมปราณในร่างกายของเราไหลเวียนดีนะคะ อาการเจ็บปวดเหล่านั้นก็จะหายไปค่ะ ซึ่งการกดจุดนี้เป็นประจำนะคะ ก็จะช่วยปรับลมปราณในร่างกายและช่วยแก้ปวดได้ดีค่ะ และคุณสมบัติอีกอย่างของจุดนี้นะคะ ในคัมภีร์โบราณเขาบันทึกไว้ว่าจุดจุดนี้สามารถรักษาอาการเกี่ยวกับใบหน้าได้ค่ะ ซึ่งเขาบันทึกไว้ว่าเมี่ยนโขเหอกูโชนะคะ ซึ่งหมายความว่าการนวดหรือการฝังเข็มที่จุดจุดนี้เป็นประจำนะคะ ก็จะสามารถรักษาอาการใบหน้ากระตุกนะคะ หน้าเบี้ยวปากเบี้ยวหรือว่าอาการของเบลพาลซี่ได้ด้วยค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ แต่ก่อนจากกันวันนี้นะคะ หมอแนนขอฝากไว้อย่างหนึ่งค่ะ สำหรับคนที่มีอาการปวดเรื้อรังนะคะ เจ็บปวดบริเวณใดบริเวณหนึ่งนานๆนะคะ หรือว่ามีอาการปวดหัวร่วมกับคลื่นไส้อาเจียนนะคะ แนะนำให้ลองไปปรึกษาแพทย์ดูนะคะ อย่าปล่อยทิ้งไว้นานค่ะ จะได้รักษาได้อย่างตรงจุดนะคะ โอเค วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ